สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลับสมองเติมพลังใจ วันนี้พวกเราอยากชวนคุณคุยเรื่องที่อาจจะแทงใจใครหลาย ๆ คน ใช่ครับ มันคือความจริงบางอย่างในชีวิต ที่เราไม่อยากยอมรับ แต่ต่อให้เราไม่อยากยอมรับ ความจริงก็คือความจริงอยู่ดี ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพราะวันนี้เราอาจได้เจอกับความจริงเล็ก ๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ ทำไมเราถึงกลัวความจริง เพราะความจริงหลายอย่างมันเจ็บครับ มันอาจขัดกับความหวัง ความคาดหวัง หรือสิ่งที่เราปลอบใจตัวเองอยู่ทุกวัน แต่ถ้าเรากล้าสู้กับความจริง เราจะไม่เพียงแค่เติบโต แต่ยังได้อิสระทางใจด้วย 10 ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ 1. ไม่มีใครช่วยคุณได้ตลอด หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความหวังว่าจะมีใครสักคนคอยดึงเราในวันที่เราล้มลง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อนสนิทหรือคู่ชีวิต แต่ความจริงก็คือทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีภาระ มีขอบเขต และมีข้อจำกัด พวกเขาอาจช่วยคุณได้บ้าง แต่ไม่ใช่ตลอดไป สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าโลกโหดร้าย หรือคุณไม่ควรพึ่งพาใครเลย แต่หมายความว่าคุณต้องสร้างฐานของตัวเองให้มั่นคงพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง ตัวช่วยที่ดีที่สุดคือตัวคุณเอง ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเจอวิกฤตครั้งใหญ่ แล้วคนที่คุณหวังพึ่งไม่สามารถช่วยได้ คุณจะทำยังไง ถ้าคุณไม่เคยฝึกพึ่งตัวเองเลย คุณจะล้มลงทันที แต่ถ้าคุณฝึกยืนด้วยตัวเองมาตลอด ต่อให้มีใครอยู่ตรงนั้น คุณก็ยังสู้ต่อได้ ผมชอบคำพูดนี้มากครับ You are your own hero แปลว่า คุณคือตัวช่วยที่ดีที่สุดของตัวเอง Lesson ไม่มีใครเป็นฮีโร่ให้คุณได้ตลอด คุณต้องเป็นฮีโร่ของตัวเอง 2. เวลาไม่รอใคร ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาทีที่ผ่านไปมันหายไปตลอดกาลหลายคนชอบบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำหรือรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่ความจริงคือพรุ่งนี้ไม่เคยแน่นอน และความพร้อมไม่มีอยู่จริง เวลาที่เราผัดวันประกันพรุ่งมันไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าเราหายไปต่างหาก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเสียเวลาโดยไม่ได้ทำอะไรเลย หลายคนพออายุเริ่มมากขึ้น แล้วมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่น่าจะทำแต่ไม่ได้ทำและนั่นคือความเสียใจที่หนักที่สุด มีคำพูดที่ผมชอบมากว่า time waits for no one แปลว่าเวลาไม่เคยรอใคร Lesson ถ้าคุณมีสิ่งที่อยากทำอย่ารอ เพราะเวลาไม่เคยรอใคร 3. ทุกคนไม่ได้สนใจคุณมากเท่าที่คุณคิด เรามักกังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเรา แต่ความจริงคือ คนส่วนใหญ่กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง พวกเขาอาจมองคุณบ้างชั่วครู่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นเขาก็กลับไปสนใจชีวิตของเขาเอง นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงควรเลิกเสียเวลาคิดมากเรื่องภาพลักษณ์จนเกินไป แน่นอนว่ามันดีที่จะใส่ใจ แต่ถ้ามากเกินไป คุณจะหมดอิสระ และไม่กล้าใช้ชีวิตตามที่ใจต้องการ 4. ความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติ หลายคนกลัวการล้มเหลวจนไม่กล้าทำอะไรเลย แต่ความจริงคือไม่มีใครบนโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลว ล้มเหลวคือหลักสูตรบังคับของชีวิต มันคือค่าผ่านทางที่คุณต้องจ่ายเพื่อเติบโต ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสันที่ล้มเหลวกว่าหมื่นครั้ง ก่อนจะสร้างหลอดไฟสำเร็จ หรือ J.K. Rowling ที่ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธหลายสิบครั้ง ก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์จะเกิดขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบันไดขั้นหนึ่งสู่ความสำเร็จ และสั้นก็คือ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ดีที่สุด 5. ชีวิตไม่แฟร์ เราถูกสอนให้เชื่อว่าความพยายามจะได้รับรางวัลเสมอ แต่ความจริงคือ บางครั้งคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง บางคนได้เปรียบตั้งแต่เกิด บางคนต้องเริ่มจากศูนย์ แต่แทนที่จะโทษว่าไม่แฟร์ คุณควรถามว่า แล้วเราจะทำยังไงต่ออะเพราะการบ่นไม่เปลี่ยนอะไร แต่การลงมือทำจะเปลี่ยนได้ และสั้น ชีวิตไม่แฟร์แต่คุณเลือกได้ว่าจะแพ้หรือจะสู้ต่อ 6. ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ หลายคนหลงเชื่อว่าความสำเร็จมีทางลัด เช่น สูตรรวยเร็ว เคล็ดลับสำเร็จใน 7 วัน หรือหนทางที่ไม่ต้องเหนื่อย แต่ความจริงคือไม่มีอะไรได้มาง่ายโดยไม่ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเวลา แรงกายหรือความพยายาม ถ้าอยากร่างกายแข็งแรงต้องออกกำลังกายและกินอาหารดีๆ ถ้าอยากเก่งภาษาต้องฝึกซ้ำๆและใช้เวลา ถ้าอยากทำธุรกิจให้สำเร็จต้องล้มบ้าง เรียนรู้บ้างแล้วปรับปรุงใหม่
7. คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจ ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน จะพยายามมากเท่าไหร่ ก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดี เพราะทุกคนมีมุมมองและความคาดหวังต่างกัน ถ้าคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณจะหมดพลัง และสุดท้ายคุณจะเสียตัวตนของคุณไปด้วย Lesson จงโฟกัสที่การเป็นคนที่คุณเคารพตัวเอง แทนที่จะพยายามทำให้ทุกคนรักคุณ
8. ความสุขไม่ได้อยู่ในอนาคตเสมอไป หลายคนผูกความสุขไว้กับอนาคต เช่น ถ้าได้เงินเดือนเยอะขึ้นจะมีความสุข หรือว่าถ้าเจอคนที่ใช่จะมีความสุข แต่ความจริงคือ ถ้าคุณไม่รู้จักหาความสุขในวันนี้ คุณก็จะไม่เจอมันในวันพรุ่งนี้ เพราะเมื่อถึงเวลาที่คุณได้เงินหรือเจอคนที่ใช่ คุณก็ยังคงหาข้ออ้างใหม่ ๆ ว่า ยังไม่พอ ความสุขไม่ได้ขึ้นกับสิ่งที่เรารอ แต่มันขึ้นกับวิธีที่เรามอง และใช้ชีวิตในปัจจุบัน
9. สุขภาพคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด เราอาจหาเงิน หาโอกาส หรือหาประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้ แต่สุขภาพถ้าเสียไปแล้ว มันอาจไม่กลับมาเหมือนเดิม หลายคนมองข้ามสุขภาพเพราะยังรู้สึกแข็งแรง แต่เมื่อร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน มันอาจสายเกินไป lesson คือ อย่ารอจนป่วยแล้วค่อยดูแลสุขภาพ ดูแลตั้งแต่วันนี้ เพราะนี่คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด
10. คุณจะตาย นี่คือความจริงที่สุดของทุกความจริง และคือสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การยอมรับความตายไม่ได้ทำให้ชีวิตเศร้า แต่มันทำให้ชีวิตมีค่า เพราะคุณรู้ว่าเวลามีจำกัด คุณจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระอีก และซึ่งคือการยอมรับความตายคือแรงผลักดันให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คำถามชวนคิด ใน 10 ความจริงนี้ข้อไหนที่คุณยังไม่อยากยอมรับ แล้วถ้าคุณยอมรับมันได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไง ลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ อาจมีใครบางคนกำลังเผชิญสิ่งเดียวกับคุณอยู่ Recap หรือว่าทบทวนนะครับ วันนี้เราได้เจอ 10 ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับแต่ต้องเผชิญ ได้แก่ 1. ไม่มีใครช่วยคุณได้ตลอด 2. เวลาไม่รอใคร 3. ทุกคนไม่ได้สนใจคุณมากเท่าที่คิด 4. ความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติ 5. ชีวิตไม่แฟร์ 6. ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ 7. คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจ 8. ความสุขอยู่ที่ปัจจุบัน 9. สุขภาพสำคัญที่สุด 10. คุณจะตาย ปิดท้าย conclusion บางครั้งการยอมรับความจริง อาจทำให้เราเจ็บ แต่ในความเจ็บนั้นเองคืออิสระ เมื่อเรากล้ายอมรับ เราจะไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องโกหกตัวเอง และจะใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปในลับสมองเติมพลังใจ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะหันหน้าเข้าหาความจริง แทนที่จะหนีมัน สวัสดีครับ